โอ้นี่คำถามมาเยอะเลยนะฮะสลับไปที่ออนไลน์อีกแล้วกันนะบอกว่า
ต้องครับ
ฝากถามด้วย เอาหลักเกณฑ์อะไรมาอนุมัติจ่ายทำไมไทยประกันถึงอนุมัติน้อยกว่าบริษัทอื่น
อืม
โอนเงินเข้าวันไหนคะรอบนี้ ใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกจ่ายบริษัทไหนขอสอบถามว่ายืนยันสิทธิ์ทางพร้อมเพย์ทำไมได้เงินช้ากว่าปกติ 1-3 วันครับ
โอ้
ครับอันนี้อย่างที่เรียนไปสักครู่นะครับเราเพื่อให้ความเป็นธรรมในหลายๆขบวนการเราก็เอาตัวของ จำนวนสัดส่วนของเจ้าหนี้นะครับเป็นตัวแรกเลยที่มาหาสัดส่วนของจำนวนเงินเม็ดเงินที่มีอยู่เพื่อชำระเนื่องจากว่าบริษัทไทยประกันภัยเนี่ย มีสัดส่วนเจ้าหนี้น้อยที่สุดนะครับก็คือ 80,000 กว่ารายเองถ้าเทียบกับอาคเนย์เนี่ยเขามีถึงเกือบ 300,000 นะฮะ
อืม
แล้วถ้าเทียบกับสินมั่นคงก็เช่นเดียวกันครับก็มีเกือบ 300,000 เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเทียบสัดส่วนก็อาจจะได้สัดส่วนที่น้อยกว่าอันนี้ก็เป็นความเป็นธรรมนะครับที่ว่าเราดูจำนวนที่ใครมีมากมีน้อยแล้วก็จ่ายกันไปตามส่วนนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าเราพยายามดูตรงนี้อยู่นะครับ
คือท่านกำลังจะยืนยันว่าจ่ายแบบเป็นธรรมยึดตามมูลหนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ